สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกัน Vlog Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ how to ทำยังไงให้มีคนดูทำยังไงให้มีคนกดซับนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งมิ้งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เทคนิคแรกนะคะ ก็คือการตั้งปกคลิปนะคะ เป็นอะไรที่แบบสำคัญอันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งปกคลิปแล้วแบบมีปกคลิปที่แบบ เออเออนะคะ แบบเขาก็อาจจะแบบไม่ดูนะ เออเขาก็จะแบบเลื่อนผ่านไปดูคลิปแบบคนเก๋ไก๋คนดังๆ ที่เขาแบบชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องตั้งปกคลิปค่ะ เพื่อที่จะให้มีคนดูนะคะสำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็ต้องโหลด YouTube Studio มาก่อนนะคะ แล้วก็พอลงคลิปไปนะคะ เราก็ต้องยืนยันตัวตน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนนะคะ ก็คลิปหน้าเราจะสอนในอีกช่องหนึ่งนะคะแต่ว่ามันไม่เห็นหน้านะ แต่ว่าไม่เห็นหน้า เราจะแบบอัดหน้าจอให้ดูทีละขั้นตอนไปเลย แล้วอย่างที่สองการตั้งชื่อคลิปนะคะ การตั้งชื่อคลิปแบบให้มีสร้างสรรค์ให้มีคนดู แบบเฮ้ยชื่อคลิปนี้แบบเออมันซ้ำก็จริง แต่ว่าให้ดูแบบสมมติว่าการเป็นยูทูบเบอร์เขาบอกว่า how to การเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกนิดนึงแค่นิดเดียวก็แบบสมมติว่า how to การเป็นยูทูบเบอร์ง่ายๆ โอเค อย่างนี้นะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือคอนเทนต์ค่ะ เราไม่ทำคอนเทนต์สิบแปดบวก ไม่ทำคอนเทนต์ติดเรทสิบแปดบวกแน่นอน ไม่ทำคอนเทนต์เถื่อนๆแน่นอน เราจะต้องทำคลิปสร้างสรรค์นะคะ คลิปสร้างสรรค์เท่านั้นแหละค่ะคนถึงคนที่จะมาดูนะคะ ถึงจะมีคนมาดูเรา ถึงจะมีคนแบบมาชอบคลิปเรา ไม่ใช่เราจะแค่ลงแค่คลิปเดียวเราจะดังเลยไม่ใช่นะคะ เราต้องมีความพยายามมากๆเลยนะคะ เทคนิคที่สี่นะคะก็คือการตัดต่อนะคะ ถ้าเราไม่ตัดต่อเนี่ยคลิปเราก็จะไม่แบบไม่ดูสร้างสรรค์นะคะ ถ้าคลิปเราไม่ตัดต่อแล้วเราลงเลยแบบ ถ้าคลิปเราถ่ายมายาวมากแบบ สิบสาม สิบสี่ นาทีนะคะ มันก็จะยาวเกินไปใช่ไหมคะทุกคน ก็แบบจะแบบไม่เชยเราแบบไม่ตัดเลย ไม่ตัดอะไรเลย ไม่ไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่ sound ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็แบบจะดูเชยเกินไป แล้วก็อย่างที่ห้านะคะ ก็คืออุปกรณ์นะ อุปกรณ์เนี่ยก็จะแบบเราไม่จำเป็นต้องมีกล้องตัวแพงๆ ตัวราคาเป็นหมื่นๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีแสงไฟที่แบบโอ้โหแบบ เยี่ยมเยี่ยมของยูทูบเบอร์แต่ละคนเลยนะคะ เราก็แค่มีโทรศัพท์ สำหรับใครที่แบบมีเงินเรามีกล้องถ่ายวิดีโอได้อยู่แล้วเราก็เออใช้ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ต้องมี wireless ไม่ต้องมีไมค์ถือแบบพี่เนมอะไรแบบนี้แบบสวัสดีครับทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องสร้างกระแสเราไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เราเราก็แค่แบบ ปรับตัวในการเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เราไม่ต้องลงทุนในอุปกรณ์ที่แบบ มีแบบตังแบบเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรแบบนี้ค่ะ เราใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้ค่ะ หามุมหาแสงหาอะไรนะคะ เราไม่ต้องเอาแสงจากแบบหลอดไฟ เราไม่ต้องเอาแสงจากที่อื่น ไม่ต้องเอาแสงจากแบบที่มันเปลืองไฟ เราเอาแสงจากดวงอาทิตย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เราเอาแสงจากดวงอาทิตย์ก็ได้ค่ะ มาแบบไปเราหามุมหาแสงดีๆ แบบเพื่อให้เราขาวขึ้นสำหรับใครที่ดำเหมือนเรานะคะก็หามุมจัดมุมดีๆนะคะ แบบ หามุมดีๆ แบบ มาถ่ายคลิปนะคะ ก็ สำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์จะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ ก็วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่จะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ก็อย่าถอยนะคะ สู้ๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย